โอเคต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอก็สามารถกดเข้าได้ที่คอมเมนต์เลยนะผมแปะลิงก์เข้าเว็บไว้ตรงนั้นนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกัน นะครับผมเข้าไปที่เติมโค้ดเลย โอเคนะผมสำหรับตรงนี้ทุกคนก็ขอโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น R VIP BHS 8นะครับก็กรอกตามนี้แล้วก็กดตรวจสอบได้เลย นี่ผมแล้วโค้ดสำเร็จนะครับคนเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะครับ นี่เลยนะผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันคลิปนี้ก็ รอติดตามคลิปหน้าได้นะครับทุกคนสำหรับอาการแจกโค้ดวันนี้มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ